สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้จะมาพยากรณ์คนนักษัตริย์ปีมะโรงนะครับ หรือปีมังกรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรา เมื่อปีนี้จรมาเป็นปีฉลูธาตุทองนะครับ จะส่งผลกระทบอย่างไรกับคนปีมะโรงบ้างนะครับ ทั้งดีหรือเสียอย่างไรเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดีมาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปโพสต์ไว้แล้ว สามารถแอดไลน์ ไอ ดีมาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับของคนเกิดปีมะโรงหรือปีงูใหญ่นะครับว่าจะ มีผลกระทบอย่างไรกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จรปีฉลูธาตุ ทองนั่นเองนะครับ คือปีวัวเนาะ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าคนที่มาฟังเนี่ยเกิดปีมะโรงจริงหรือเปล่านะครับ ไปผูกดวงจีนเนาะ ใครที่ไม่รู้ดวงจีนจะผูกยังไง แต่ฉันเคยได้ยินมาว่าแม่บอกว่าคนอื่นบอกว่าผูกใน อินเทอร์เน็ตแล้วบอกว่าเป็นปีมะโรงนะครับ ก็ให้วิธีการง่ายๆนะครับ ถ้าใครที่แบบว่าไม่รู้ดวงจีนนู่นนี่นั่นอยากรู้ว่าเราเป็นปีมะโรงจริงหรือเปล่า ให้ไปผูกดวงไทยนะครับ โดยเขาเรียกว่าตั้งดวงไทยนั่นแหละ แล้วสังเกตที่ดาวพฤหัสบดีเลขห้านะครับ อยู่ที่ ราศีเมษหรือเปล่า ได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยนะครับ หมายถึงว่าคนนั้นเกิดปีมะโรงที่แท้จริง แต่ใครที่เกิดกลางปีของปีมะโรงทุกๆปีเนี่ยนะครับ ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเดินหน้าเข้าสู่ราศีพฤษภเป็นปีมะเสง ดังนั้นเนี่ยจะเริ่มมีข้อกังขาแล้วว่าคนเกิดกลางปีนะ งงว่าตกลงฉันเกิดปีมะโรงแต่หรือเกิดปีมะเสงกันแน่ กลายเป็นว่าอืมมันไอ้มันเป็นจุดอ่อนของการผูกดวงไทยนะครับ อันนี้ก็ต้อง อ่าละไว้ในฐานที่เข้าใจว่า เรามาดูลักษณะของคนปีมะโรงก่อนว่าคุณอาจจะเป็นปีมะโรงจริงนั่นแหละ แต่ว่าเอาแน่นอนไม่ได้กับการผูกดวงในของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนมากจะอยู่ในปีมะโรงคือราศีเมษนั่นเองนะครับ เรามาดูถ้าเผื่อเราคิดว่าเราเป็นปีมะโรงจริงอ่ะนิสัยจะเป็นแบบนี้นะครับ ปีมะโรงเนี่ยเป็นปีมังกรเป็นปีที่พิเศษนะครับกว่าปีอื่น เพราะเนื่องจากว่าเป็นสัตว์สวรรค์ เป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ไม่มีอยู่ความเป็นจริงบนโลกมนุษย์ เพราะมังกรเนี่ย เป็นสัตว์เทพ หมายถึงอยู่ได้สามภพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวรรค์นะครับก็คือท้องฟ้า อยู่บนโลกมนุษย์คือเหยียบดินเนี่ยก็ได้นะครับ หรือจะลงในน้ำก็เป็นมหาสมุทรเนี่ยเห็นไหมอยู่ได้สามโลกเลย ดังนั้นเนี่ยปีมะโรงเนี่ยมันมันหมายถึงเป็นปีที่ ยึดเกาะติดกับดวงโลกและดวงเมืองไทยด้วย ดังนั้นเนี่ยคนเกิดปีมะโรงค่อนข้างที่จะมีวาสนามีอำนาจที่ดีมาก เพราะว่า ก็บอกบอกแล้วถึงความยิ่งใหญ่อะเป็นปีที่เป็นนักกษัตริย์ที่ คนจีนยกย่องว่าเป็น เป็นนักกษัตริย์ที่ดีมาก แล้วก็เป็น เป็นราชาแห่งสัตว์ทั้งปวงนะครับ เพราะเป็นสัตว์สวรรค์ด้วยเนาะ ก็เลยกลายเป็นว่าได้รับพิเศษตรงจุดนี้ ก็หมายความว่ามีอำนาจมีวาสนาที่ดี คือตัวคุณเนี่ย จะได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ส่งเสริม และดวงโลกเนี่ยจะสนับสนุนส่งเสริมคุณดีมากนะครับ เป็นเจ้าใหญ่นายโต หมายความว่าคุณเนี่ยมักมีอำนาจในตัว มีอำนาจในวาสนา มักจะขึ้นที่สูงอยู่เสมอ แต่ระวังการกระทำของตัวเองนี่แหละจะทำให้ตกต่ำได้ อย่าลืมว่าขึ้นสูงสุดก็ลงสุดได้เหมือนกัน เพราะ เคยเห็นไหมเทวดาตกสวรรค์ หรือที่เขาพูดกันนะครับ ว่าเทวดาตกสวรรค์หมายความว่าตัวเองเนี่ย มีภูมิกำเนิดที่ดี แต่ทำตัวเองให้ตกต่ำเองอะไรแบบนี้นะครับ มีด้วยนะระวังไม่ใช่ว่าจะเป็นดาวค้างฟ้า ไม่มีคำว่าดาวค้างฟ้า เพราะโลกใบนี้จักรวาลแห่งนี้เกิดขึ้นมาย่อมมีสูญสลาย คนเราเกิดมาย่อมตายกันทุกคน ไม่มีใครรอดแม้แต่คนเดียว แม้แต่พระพุทธเจ้านะครับ ก็ยังปรินิพพาน ดังนั้นเนี่ย ก็หมายถึงว่าอำลาจากโลกนี้ไป ดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจสัจธรรมตรงนี้ว่าไม่มีใครดาวค้างฟ้า ทุกอย่างไม่จีรัง ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างทุกก้าวเดินทุกวินาทีนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจสัจธรรมตรงนี้ก่อน ทีนี้ตัวเราอย่ายึดติดกับความยิ่งใหญ่มากจนเกินไปนะครับต้องรู้จักเอื้อเฟื้อคนอื่นด้วยนะ เพราะเราเนี่ยเหมือนกับเสมือนหนึ่งว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ที่เป็นร่มเงาให้กับต้นไม้เล็ก เราต้องรู้จักอ่า คือหมายความว่าคุณจะมีบุญมีวาสนาที่ดี ต้องรู้จักทำบุญและทำทานด้วยนะครับ และมีอีกอย่างหนึ่งที่คนจีน มักจะถือกันเรื่องของมังกรคู่กับหงส์ดังนั้นเนี่ย นักกษัตริย์ที่ถูก เปรียบเขาเรียกว่าเปรียบกับความดีงาม เปรียบกับความเหมาะสมเนี่ยก็คือปีรากานะครับ ก็คือปีหงส์ หมายถึงว่าหงส์คู่มังกรอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือฮองเฮากับฮ่องเต้นี่แหละนะครับ ก็เป็นลักษณะตรงจุดนี้ ก็ถือว่าความรักเนี่ยจะแมทกันดีมากนะครับ คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นความรักอย่างเดียวนะ แต่หมายถึงว่าใครที่มีพ่อมีแม่เนี่ยแล้วตัวเองเนี่ยเกิดปีมะโรงอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเหมาะสมหมายถึงว่าเป็นคนที่เกื้อกูลกันดี พี่น้องอย่างเงี้ยนะครับ หรือเป็นคู่เป็น partner เป็นทุกอย่างเป็นเพื่อนได้หมด จะหมายว่าเป็นการคู่กันได้ดี แต่มันก็มีนักกษัตริย์อื่นด้วยนะครับเขาเรียกว่ามีปีหลักฮะอยู่นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามคราวหลังเอานะครับ ทีนี้ เมื่อปีนี้จอมาเป็นปีฉลู ธาตุทอง มันหมายถึงว่า ตัวฉลูเองเนี่ยเป็นธาตุดินตั้งต้นเหมือนกับคุณเนี่ยเป็นธาตุดินเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะได้ยินจากวัดหลายๆวัดเนี่ยบอกว่าคุณชงนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ตามเนี่ยไม่รู้ ปีชงมีปีเดียวคือปีมะแม่เพราะเป็นธาตุดินเหมือนกัน คืออย่างนี้ ในโหราศาสตร์ไทยนะครับจะตั้งปีนักกษัตริย์เนี่ยเป็นสี่ทวารเขาเรียกว่าเป็นกากบาทอ่ะ มีปีมะโรงชงกับปีจอนะครับยังมาไม่ถึงนะแล้วก็ปีฉลูเนี่ยชงกับมะแมซึ่งปีนี้เป็นปีฉลูชงกับมะแมดังนั้นเนี่ยปีมะแมคือถูกชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าชงจริงๆเพราะชงแปลว่าปะทะดังนั้นเนี่ยราศีที่ปะทะเท่านั้นถึงจะเรียกว่าชงแต่ตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้ปะทะกับปีฉลูดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าชงแต่มันมีแค่ผลกระทบด้วยเท่านั้นเพราะมันเป็นธาตุดินทั้งหมด ไอ้ธาตุดินที่มันเป็นตัวกากบาทเนี่ยนะครับเขาเรียกเป็นตัวไขว้เนี่ย มันหมายถึงว่าดินเมื่อชนกันเนี่ยมันจะมีเกิดการขยับนะครับกลายเป็นว่าจะได้รับผลกระทบทั้งดีและร้าย ดังนั้นเนี่ยคนปีธาตุดินปีนี้มีทั้งดีและร้ายนะครับเพราะว่าจรมาเป็นธาตุทองมันถือว่าได้รับผลประโยชน์ไม่ได้รับโทษสักเท่าไหร่หมายถึงชงดีปีนี้เนี่ยของคุณเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าคำว่าชงชงเนี่ยคือชงดีแต่หมายความว่ามันได้รับผลกระทบที่ดีไม่ใช่ชงนั่นเองนะครับของคนปีมะโรงอันนี้เราต้องเข้าใจก่อนทีนี้ปีมะโรงเนี่ยดียังไงแต่มันก็มีข้อเสียอยู่เล็กๆน้อยๆอยู่นะครับต้องระวังด้วย ข้อดีหมายความว่า เรื่องของการงานเรื่องของหน้าที่ตำแหน่งการงานต่างๆเนี่ยคือมันจะประเด็นเรื่องงานนะครับเพราะว่าปีไทยสวยทับของ ฉลูอยู่ในตำแหน่งที่ ตั้งฉากกับ ปีมะโรงดังนั้นเนี่ยมันมีทั้งดีและเสียนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับดาวที่ปะทะกันบ้างแล้วก็มี ดินขยับเนี่ย พร้อมกันมันก็เลยกลายเป็นว่าบางทีมันมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับสูงมากแล้วก็เยอะมากคนสี่สี่ราศีเนี้ยนะครับมะโรงมะแม จอแล้วก็กุลเนี่ยนะครับอ่ะขอโทษ ฉลูเนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะการเปลี่ยน ที่ค่อนข้างจะเรื่องใหญ่ในชีวิตเลยพอสมควรเพราะว่าครบรอบปีฉลูนะครับอืมมันก็กลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยมีทั้งผลดีและผลร้ายข้อดีหมายถึงการงานจะรุ่งเรืองจะมีการปรับตำแหน่งเพิ่มขึ้นยกย้ายตำแหน่งเพิ่มขึ้นนะครับมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรประมาณนี้ได้รับชื่อเสียงเกียรติยศนะครับ แต่ ระวังเรื่องของการขัดแย้งกับผู้ใหญ่ การทำอะไรก็ตามควรจะอ่อนน้อมถ่อมตนอย่าลืมว่าตัวคุณเนี่ยมีอำนาจมีวาสนาเยอะ อาจจะติดหยิ่งในอีโก้สูงอะไรแบบนี้นะครับคนคนราศีมังกรเออไม่ใช่คนนักษัตริย์มังกรเนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่บางทีเรามี power มีตำแหน่งที่สูงเนี่ยฟาดงวงฟาดงาเต็มที่เลยหมายถึงว่าใช้อำนาจนั่นแหละแต่ต้องใช้อำนาจในทางที่ควรนะครับคนที่มีอำนาจอยู่ในมือต้องใช้ให้เป็นนะครับอันนี้ไม่ได้สอนนะแต่แนะนำว่าต้องใช้ให้เป็นถ้าใช้ผิดทางมันก็เกิดโทษได้แต่ถ้าใช้ในทางที่ถูกเนี่ยมันกลายเป็นว่า ปกครอง ปกครองลูกน้องบริวารเนี่ยดีแล้วก็นำพาไปสู่ความเจริญนะครับเราต้องเข้าใจตรงจุดนี้ก่อนแยกให้ออกว่าการใช้อำนาจในทางที่ชอบกับไม่ชอบเนี่ยมันต่างกันนะอะไรแบบนี้อย่าเอาอารมณ์เข้ามาตัดสินอะไรแบบนี้ให้ใช้ อำนาจในการใช้สตินั่นเองนะครับแล้วทุกอย่างจะดีคืออย่าไปขัดแย้งกับผู้ใหญ่นั่นแหละนะครับอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ ลักษณะของการที่อยู่ใน เขาเรียกว่าเห็นผู้ใหญ่ในสายตาอะไรแบบนี้นะครับอย่ามองข้ามหัวเขาอย่าเหยียบข้ามหัวเขาอย่า ไม่เห็นเขาในสายตาพวกนี้จะได้รับโทษ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหมายความว่าผู้ใหญ่ในองค์กรผู้ใหญ่ในบ้านผู้ใหญ่ในทุกที่เลยแม้กระทั่งลูกค้าถ้าเป็น คนค้าขายหมายถึงลูกค้าด้วยนะครับก็หมายความว่าเราไปต่อกรกับเขาเนี่ยเรามีแต่ผลเสียทั้งนั้นนะครับอืมต้องระวังอย่าลืมว่าคุณอยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่ก็จริงมีอำนาจมีวาสนาก็จริงแต่เหนือฟ้ายังมีฟ้าเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ยังมีคนอื่นที่เหนือกว่าเราเยอะแยะมากมายนะครับมีอำนาจกว่าเรามีเยอะแยะมากมายดังนั้นเนี่ย มันเหนือฟ้ามีฟ้านี่คือเขาสอนไว้นะครับตามหลักสัจธรรมเนี่ยดังนั้นเนี่ยเราต้องระวังด้วยว่า เราต้อง ใหญ่ในองค์กรเท่านั้นเออแต่ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยมีคนใหญ่กว่าเรานะเราต้องระวังนะครับมันหมายถึงเพศภัยหมายถึงผู้ใหญ่เนี่ยจะให้โทษ อ่าแล้วก็ทำให้เรานั้นเจออุปสรรคขัดขวางทำอะไรก็จะไม่ประสบความสำเร็จได้ง่ายต้องมีอุปสรรคไปซะทุกขั้นตอนต้องวิ่งแก้ไขซะทุกขั้นตอนดังนั้นเนี่ยจะดีจะร้ายในปีนี้จะชงไม่ชงเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรานะครับมันเป็นคนการกระทำดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำดีอ่อนน้อมถ่อมตนมองผู้ใหญ่ในสายตาทุกอย่างเข้าหาผู้ใหญ่ด้วยเรื่องดีๆเพราะคุณเนี่ยดวงคือผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดังนั้นอย่าเป็นศัตรูกับผู้ใหญ่เด็ดขาดโดยเฉพาะปีนี้นะครับปีฉลูเนี่ยเป็นปีที่ดาว ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอ่อนกำลังที่สุดในทางไทยนะครับหมายถึงอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนกันถ้าอ่อนน้อมถ่อมตนจะได้โชคลาภผู้ใหญ่คอย support สนับสนุนส่งเสริมและดันเราอยากให้ขึ้นตำแหน่งดีอะไรแบบนี้ก้าวหน้าในชีวิตอะไรแบบนี้ยกระดับฐานะในชีวิตอย่างนี้แต่ถ้าเผื่อเราเป็นศัตรูกับผู้ใหญ่ทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นเลยทุกอย่างจะเหนื่อยยากแล้วก็ อุปสรรคนี้จะกลายเป็นว่า เดือดร้อนไปอีกหลายปีเลยบอกเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันเหมือนกับชงเล็กๆอย่างที่เขาบอกนั่นแหละนะครับดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังตัวระวังภัยให้ดีก็แล้วกันทำอะไรให้ใช้สติอย่าใช้อารมณ์นะครับเพราะว่าราศีเมษเนี่ยนะครับ อ่าหมายถึงทางไทยนะ ราศีเมษเนี่ยนะครับมันเป็นราศีที่ติดจะลำพองตัวนะครับแล้วก็ทำอะไรมักจะทำตามใจตัวเองรักอิสระสูงดังนั้นเนี่ยจึงไม่ค่อยฟังความคิดเห็นของคนอื่นสักเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าบางทีเดินทางผิดก็หลงทางได้นะอะไรแบบนี้นะครับเราต้อง พยายามอยู่ทางสายกลางดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้นะครับว่าทางสายกลางดีที่สุดเราควรจะใช้อำนาจครึ่งหนึ่งแต่ก็ต้องฟังผู้หลักผู้ใหญ่บ้างเพราะเขาเป็นผู้อาวุโสอาบน้ำร้อนมาก่อนเติมเดินหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดอันนี้เราต้องเอาเข้ามานะครับเอามาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็เอามาปรับปรุงประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อให้เรานั้นอยู่อย่างสงบสุขและมีความสุขและก้าวหน้าในชีวิตนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นปีที่ดีของคุณนะแต่อย่าทำตัวเองให้ผิดพลาดเองแล้วกันนะครับยังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ